เคยเจอไหมคะ ผู้ชายขี้อาย ผู้ชายขี้อายนะคะ เขามักจะไม่กล้าเข้ามาจีบสาวก่อน แต่สาวๆอย่างเรานะคะ กลับกล้าที่จะจีบผู้ก่อน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะผู้หญิงที่กล้าจีบผู้ก่อน มักจะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจสูงค่ะ เพราะเธอมีความรู้สึกว่า เธอมีความมั่นใจ และมีความเข้าอกเข้าใจผู้ได้ดี ถ้าจะลองผู้หรือจะรอผู้เข้ามาจีบก่อน ชาตินี้ก็คงไม่ได้แอม ผู้หญิงต้องมีความมั่นใจค่ะ ถ้าสวยแล้วเก่งแล้วฉลาดแล้ว เป็นผู้หญิงเลอค่าแล้ว ทุกอย่างเราต้องจัดให้เต็มค่ะ ถ้าจะให้ดี ต้องมีตัวช่วยค่ะ เสริมให้ภายในของเรานะคะ มีความสดใส ความสดใสภายในจะทำให้ผิวหน้าของเรามีออร่า และทำให้เราอ่อนกว่าวัย ด้วยสมุนไพร วีจีเน่นี้ค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าคืนความสาวได้อีกครั้งแน่นอน